ต้องขอขอบคุณชาวส้มนะครับคณะชาวคณะส้มในการอภิปรายการตรวจสอบการยื่นนั่นยื่นนี่อย่างน้อยก็ทำให้คนมันหูตาสว่างนะครับเซ็งมากๆถูกล้อมีลุงไม่มีเราตอนนี้ลุงมาอยู่กับเราก็ด่าไงก็ด่าไปแล้วไงไปเอามันมาทำเหี้ยอะไรมันมีวิธีการแบบนี้ตั้งเยอะตั้งแยะไปเอาประชาธิปัตย์มาทำเหี้ยอะไรพวกแมลงสาบที่มันร่วมมือกันฆ่าเสื้อแดงผมก็ด่าไปแล้วนะไม่น่าเชื่อคนฟังทุกวันจะมีความคิดแค่นี้มีความเป็นพรรคมากเกินไปแล้วมันก็อย่างเงี้ยเราก็ตำหนิทั้งสองพรรคเราเป็นเบี้ยเราถูกเขาดึงไปทางซ้ายทีไปทางขวาทีหน้ามืดตามัวกับนักการเมืองมองกันอยู่แค่พรรคแค่ตัวบุคคลไม่ได้มองว่ามันเป็นระบอบมันเป็นความหลากหลายทางความคิดยิ่งเราเป็นสื่อเนี่ยเราจะไป take side พรรคใดพรรคหนึ่งกูจะไม่เหมาะไงเนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์อะไรประชาชนก็กำลังชั่งน้ำหนักอยู่ประชาธิปไตยมันไม่มีความหลากหลายมันก็เป็นเผด็จการดิหรือนำมาพัฒนาต่อยอดนำไปสู่การต่อสู้เปลี่ยนจากการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันนะมาเป็นพลังไม่ดีกว่าเหรอเราไม่ได้เป็นศัตรูกันผมพูดตลอดเวลานะครับอย่าไปหลงกลนะครับ